สบายดีสวัสดีพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวต่างต่างประเทศเนาะมาพบพ่อกันมนื่อนกัตอนเศร้าพี่น้องพ้นกับซีเช่เซลยู่ฮานนี่แะละพี่น้องเลยเพราะว่าข,าง,ขางห้านตัวหนาห้านนี้เป็นสางเล้าเนาะเป็นสางเก็บเข่าเป็นเล้ารวมเป็นเล้าหง่ในหมู่บ้านเนะาะเมื่อนี่คือกองรอนเพิ่นกะได้เก็บเข่าเนาะทุกๆปีต้องได้เก็บพี่น้อง ทดแทนเป็นเงินลับเงินเดือนเพื่อนนั่นแหละแต่ว่ากองร้อนเพื่อนกรบโ่โมีเงินเดือนอยู่แล้วเนาะก็เลยเก็บเป็นขขานำประชาชนชาวบ้านเท่าน,นี้นแหละเนาะอ่าเดือนหนึ่งกับซาฮาคิโลซาฮาคิโลอะไรกัเพื่นนนนนอน,น,นบัดบ่ซื้อเพื่อนอยากจะขาย,ยกันาเจะชื่อ Khảo Quang Loan kếp khưng. Đấy khưng nữa hả Hả? Nhưng mà thông. <laughs> Lại này xỉa ai đó. tìm <laughs> Đó là tìm rau sàng này đó tí. <cười> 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 kếp ngân đường Quang Loan. mình kếp khảo. เลือบบละเอีออกมาเยอะจะได้แบงแเพือนเราเองเนาะถวอน่อดนี่พ่อเลื่อนตำแหน่งไหลายู่ <c oughs> เป็นหมวด <c oughs> เวะเม่์มันหนยแล้วเป็นผูกกำกับผูวน้ลุง เหมือนวันไห้เราไปถูกกบเหมือเก๊าบงานเราเขาว่าได้ร้อยอยู่ไดเหอสองสมัยสามสมัยพวบบ้านเลยสอาเสมัยแต่รุ่นเจ้าบ่ มันเป็นกองร้อนตั้งแต่มันทำมากองร้อน,นเสร็จแ,แล้วแต่ข้าปฏิการวันนี้ใครรอบมันตะกี้แถวบุญสู้ก็ตายแล้วไม่เพราะดาวพี่เป็นหัวหน้ากองร้อนไอ้ <c oughs> <c oughs> ดาวแล้วจะถามดาวแค่ยูกองร้อนไป้ทังน,นี้ยังคนถถถงละหนึ่งลองกันแล้ว พอเลื่อนขันเลื่อนหยุดให้แล้วเนี่ยเหมือนอย่างนี้มันนาที่ระจำฝากล่าด้วยว่ะฮึฮสุดยอดลิล่ะันี่ย ตะกี้ถาหุ่นชู้ดีเนาะถาุญนชูกับเพราะล้วถาไนประจําแองยังจะถ่ายยอดพอดีวะปทหารเก่าเนาะหมู่บุญเป็นยัง่าน้ำลัากหนึงนี้มู่งแล้วหมู่่มูยูเนาะถานีก็มาให้ก็เลือของสถานีกับิวติดเลยบะ sáu ừ. kilô và sao hà lô nó. tôi nó là cái hỏi gì chưa Ừ lá vẻ á Hả? Ta cốn, ta cốn. Đây chạy lô đi

เพื่อนบอกประกาศตืมอีกสารีมีอะไเมีอะลเมีอะไลตั้งหากเมนสารอนเนาะคนละคนโอ้ยผู้จดก็ได้ ถ้าเป็นตะโกนได้เอเมนแลวเมียทามาเสียสิเมื่อรถเรานี่จัคนพิษเขามาผ่าไว้กันเมนอยู่จับคนพิดเขามาผาไว้กนเยน่เราเบรเรื่องน้รอนเนาะ้ก่งเ เราไปจะได้เขาตัแรดับไนมานึ่องา่นี่หอ่ะเออไมกนชื้อนี่น่ออพี่าบอกนเมื่อก่อนพู่าชันมลิเป็นตันไหเอิศเปนตัวไห่เออแมนดี้ล็อเสียเขาประจาปีเขาพันทะเขาทหารกองรอนทหารกองรอน่าได้เงินน้ำเข่านี่ยเนาะ เลกเปลี่ยนเป็นเงินเดือนของข้าเจ้าเพราะว่าบบมีเงินเดือนนะเน่ละปีแต่ละปีเก็บครอบครัวสาหาโลต่อครอบครัวหนึ่งโลโลของเาวโล่ะโลนักเรียน แกกินบ่แม้คนหมอแล้วกะเอาเรื่องมาอย่าพู๊ดเออรถบอล ราคาข่าวบัขึ้นน้ำเรื่อยก่อนราคาข่าไปขึ้นน้ำเรื่อยใหกพันห้าลยหกพันสีเฮ้ยมองห็นหกันสองหกพันสามเผื่อทีเจ้าเก็บแล้วมันก็หกพันห้าหกพันเจ็ดนแล้ว 7, เจ็ดพันเพ่อนะถ้ากันไปใช้ เดองใช่ดองสาน้ำไปมัดเอ้ไปมัดแขนบ่ไปแต่งอยู่พุ่นเนาะไปแต่งอยู่บ้านเหาแต่งอยู่บ้านผู้สาวโอ้เหลือเนาะเนาะ

ซาหกาโลได้แต่2าสองซาสามโลมันเหลือขายเอาเติมเพิ่มแล้วแหละเนาะสามเปดบอเมนสามสามเปดเจเก้ได้ไายสอบเต่อได้ขมาเสียไปเนาะ Bánh sào nè, chỗ rồi bánh sào không có bát xì không có tắc không, không. thì bánh sào máy